เอาวันนี้นะครับน้ำยาปรับผ้านุ่มไฟลายมีบูธงานของเราด้วยนะครับกับน้ำยาเพราะสบู่ตอนนี้หมดแล้ว
มาแล้ว สบู่หมดแล้ว
นะครับสบู่สมุนไพรอิงออนหมดแล้วตอนนี้เหลือน้ำยาปรับผ้านุ่มไฟลาย
น้ำยาปรับผ้านุ่มของเราก็เหลือโปรโมชั่นอีกแค่วันเดียว
เพราะว่าปกติแล้วนะครับซองหนึ่งอยู่ที่ซอง40 บาทแต่วันนี้3ซอง1เซตเซตใหญ่ๆ
ใช่
นะครับเราจำหน่ายให้ท่านเพียงเซตนี้3ถุงนะครับปกติ120 บาทเหลือเพียง80 บาทเท่านั้น นะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องมีจำนวนจำกัดนะจ๊ะถ้าใครไปไม่ได้ยกมือฉายไฟได้เลยพนักงานของเราเดินมาหานะครับเซตนี้ อุ๋งอิงแล้วกินละ มาทั้งพี่พี่น้องเฮามีแต่บ่อึดน้อยอยู่น้อยกินพี่น้องมายามเฮา
หมอนอิงหมอนอิง หมอนอิงมา หาหมอนเฉลยหน่อยเร็ว
หมดยังก่อน
นี่อะไร
จะได้ยังกายยันงู
ได้ค่ะพ่อขอบคุณค่ะ
เอา
อ่ะมาอุ้งอิงก่อนมา
น้ำตาอีลาน้อยก็ได้ค่ะอาจารย์
อันนี้กินมานี่
อุ้ย
เดี๋ยวจะกินเอง
บนอยู่ในกล่องเลย
ขอบคุณค่ะสำหรับมะม่วง ขอบพระคุณมะม่วง200 กิโลจากคุณแม่นะคะ
ขอบคุณค่ะ
โอ้ ยังสั้นก็อยากเป็นยูทูบเบอร์น้ำเขาเราแบบภาคมึงเลย
ขอบคุณค่ะ
เอาเร่เข้ามาจะเร่เข้ามาเดี๋ยวหน่อยถั่วของเราก็จะหมดแล้ว
น้ำยาปรับผ้านุ่มไฟลายนะครับปกติละ2 40 บาทนะครับวันนี้3ซองราคาย่อย120 บาทลดเหลือ80 บาทเท่านั้นครับจำนวนจำกัดเดี๋ยวมีสาวสวยเดินไป
มีโปรโมชั่นเหลือแค่วันนี้กับวันพรุ่งนี้นะคะ
จ้า
แล้วเราก็จะหมดโปร อีกชาติไหนผู้คนยังสิมาอีกบาทนี้
จ้า
เหลือแค่2 มือแล้วค่ะเด้อน้ำยาปรับผ้านุ่มไฟลายหอมดีหลีได้พี่น้อง ผู้ใดซื้อไปแล้วลอกกอกใส่ปากแล้วก็หันใจ
อ่ะ
ไอโฟน 15ป่ะนี่
ออก หอมตุยตุยเลย
แจ้งเห็นป่ะล่ะ
ก็ว่าไปเนาะ
ไปติดฟิล์มเหมือน
ไม่ได้เจ้าผู้เดียวเลย
เขาต้องเปิด
โอ้สบู่ยัง
เอ้ย
เขาต้องเปิดตัวนี้ครับด้วยนี่
ไม่หมดเวอร์ แจ้งมาแล้ว
ครับ
เวลาถ่ายนี่เปิดมันสุด
สบู่เหลืออยู่ 11 ท่านสุดท้าย
สบู่เหลืออยู่ 11ท่านสุดท้าย
แต่ว่ามัน
ซื้อบัตรนะครับในราคา120 บาทถือบัตรไปได้ให้กระบูนงานของเขานะครับไปแลกซื้อได้นะครับ 80บาทปกติเราก้อนหนึ่งก้อนละ39
ตัวนี้มีบ่นี่ ไปโหลดมาได้นี่เด้อ
บาท
ช้ำซื้อสบู่ก้อนละพอถึง10
6
บาท
13 บาท
13 บาทก้อนละพอถึง20
ครับ
บาท
แมน
ปกติแล้วเขาไปซื้อตามร้านค้าตามเซเว่น
ใช่
โอ้ก้อนละ30
39 บาทครับ
ไหนๆเขาก็ซื้อสบู่ใส่อยู่แล้ว
ไหนๆเท่ากัน
แมน
ซื้อบัตรปุ๊บ120
ไหนๆแล้ว
บาทย่างไปอีกเพิ่มเงินอีก80 บาทได้สบู่อีก
ได้สบู่6ก้อน
คุ้มค่า
คุ้มค่าคุ้มราคา
อ่ะอาจารย์ป้าน้ำตาอีหลาหน่อยมา
สบู่อีก เอาน้ำตายีหลาหน่อยมากจะน้อยจังเหล่นน้ำตายีหลาเทา
พี่น้องที่อยู่ภายรอบนอกพี่น้องที่อยู่ภายรอบนอกรีบเร่งเร็วไวนะครับตอนนี้อุ้งอิงออกแล้ว
ออกแล้ว
และพิเศษสุดของแถมวันนี้นะครับขนาดเสียอาก็ยังไม่คิดไม่ฝันเลยว่างานนี้นะครับพี่แมนมณีวันจะมา
ค่ะ ไม่ใช่ของแถม
แล้วได้แถมน้องอุ๋งอิงด้วย
แถมน้องเบอร์ด้วย
โอ้ยมีแต่ไปเที่ยวทิพย์แล้วรุ่นนะ
เน็ตมันมาไปน้องเบอร์
นี่ดิ
เนี่ยโอ้ย
ไม่ตอนที่เสียอานะครับเสียอาก็คือเจ้าของเต็นท์รถนะครับจำหน่ายรถยนต์ในบนธรรมดาเนี่ย
ครับผม
เสียอาก็คือผัวหนูนี่แหละ
นะครับ เพราะว่าตอนที่เสียอาไปนะครับ
น่ะ
วันนั้นอุ๋งอิงยังไม่มา อุ๋งอิงยังมาท่านมาอุ๋งอิงมาท่านได้ดังเนี่ย
เอาดิ
นะครับเพิ่นการันตีได้ว่าเอาสาวน้อยมาให้พี่น้องทางนครสวรรค์ได้ชม
โอ้โห
ของแถมที่ได้มาก็คืออุ๋งอิงมาและพี่แมนก็มาด้วยวันนี้
แมนมานิวันมาด้วย
จ้า
และไม่หนำซ้ำยืนหนึ่งแมนเขายืนเมาแมนไอยังติดมาแรงอีกประเทศนี้เอา
ยังติดอยู่คือเก่าอยู่
ใช่เพราะฉะนั้นนะครับพี่น้องวันนี้ถือว่าโชคดีเลย
แน่นอนเลยว่า
นี่ศิลปินที่ไม่คิดไม่ฝันว่าจะมาถึงวันนี้ของเสียอา
เอาเลยเสียอาอยู่ไหนคะเสียอา
รูปล่อก็ยังนี่
มาดูลูกสาวร้องเพลงหรือยัง
พ่อมอสมอนิเตอร์หนูหน่อยนะคะ
บ่ฮู้เป็นหยัง ลังเทือดีนัง ถือไม้เปื้อนหยดน้ำตาไฟส่องหน้าก้าวขึ้นเวที บ่ฮู้เป็นหยัง ลังเทือกะใจ บ่ดี ให้แน่แต่มี FC พอได้ลีได้สนความท้อ บ่ฮู้เป็นหยัง คือพากันว่าให้ลา ลูกเฮ็ดหยังผิดหูผิดตา ผิดเห็นแต่หน้าผู้พาสร้างก่อ แม่น้อยคนนี้บ่ลืมคำสอนของพ่อ คิดดีทำดีสานต่ออีหลาของพ่อรอฝัน เป็นจริง องค์อิง คนนี้ไม่ลืมพระคุณ ที่ท่านการุณหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง นักร้องน้องใหม่ ขวัญใจนานเด้อแฟนหักหนูให้มันให้แก่น ฝากจากแฟนๆขอความเห็นใจ บ่ฮู้เป็นหยัง ลังเทือได้นั่งลีให้ ลังเทือได้นั่งเสียใจนั่งห้องไห้อยู่หลังเว ที ฟ้าช่างกันแกล้งเด็กน้อยตาดำสมัย16 ปี ขอโอกาสลงป้า FC จบดราม่าวันนี้ คงได้เห็นแสงตะเวนจ้า
อุ๋งอิงรัตนพรเพชรบ้านแพง เจ้าของงานแต่ง หักนางเอกหน่อย ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อขอบคุณทุกๆไมตรีครับ
อุ๋งอิง คนนี้ไม่ลืมพระคุณ ที่ท่านการุณหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง นักร้องน้องใหม่ ขวัญใจนานเด้อแฟนหักหนูให้มันให้แก่น ฝากกับแฟนๆขอความเห็นใจ บ่ฮู้เป็นหยัง ลังเทือได้นั่งให้ ลังเทือได้นั่งเสียใจนั่งห้องไห้อยู่หลังเว ที ฟ้าช่างกันแกล้งเด็กน้อยตาดำสมัย16 ปี ขอโอกาสลุงป้า FC จบดราม่าวันนี้ คงได้เห็นแสงตะเวนจ้าขอโอกาสลุงป้า FC จบดราม่าวันนี้ โอกาสหน้าถ้ามี คงได้เห็นแสง แสง แสง แสงตะเวนจ้า ขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณพ่อพ่อแม่แม่ FC ด้วยนะคะ ขอบพระคุณความเมตตาจากพ่อพ่อแม่